เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าของใช้ในบ้านเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในครัวในห้องน้ำหรือแม้แต่ในตู้เย็น ตั้งแต่ยาสีฟัน แชมพูไปจนถึงผงซักฟอก โอกาสสูงมากเลยนะครับที่เราจะเป็นลูกค้าของ 2 บริษัทระดับโลกนี้ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาดูกันครับว่าระหว่าง P&G กับ Unilever ใครกันแน่คือผู้ชนะตัวจริง ทั้งในมุมมองของคนใช้และในมุมของคนลงทุน ลองมาทายกันเล่น ๆ ดูไหมครับว่าแบรนด์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ย ตั้งแต่แชมพูที่ใช้สระผมไปจนถึงไอศครีมถ้วยโปรดที่อยู่ในช่องฟรีซเคยสงสัยกันไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังแบรนด์เหล่านั้นคือใครกันแน่ โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับว่าแบรนด์ที่เราคุ้นเคยและไว้วางใจกันดีเนี่ยส่วนใหญ่มาจากแค่ 2 บริษัทนี้เอง นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของการแข่งขันของ 2 ยักษ์ใหญ่ที่ไม่ได้สู้กันแค่บนชั้นวางสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ตเท่านั้น แต่ยังเป็นการต่อสู้ที่ดุเดือดในตลาดหุ้นด้วย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มจากมุมมองที่ใกล้ตัวเราที่สุดกันก่อนเลย ลองสวมบทบาทเป็นคนดูแลบ้าน เป็นคนเลือกซื้อของเข้าบ้านกันดู ในฐานะผู้บริโภคแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่เรามองหาจากผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ก็แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องคุณภาพ ความน่าเชื่อถือใช่ไหมล่ะครับ นี่แหละครับคือหัวใจของ P&G เลย กลยุทธ์ที่เรียกว่าความเหนือกว่าที่ยากจะต้านทาน พูดง่ายๆก็คือเขาจะเน้นสร้างผลิตภัณฑ์ที่มันดีกว่าคู่แข่งแบบเห็นได้ชัดเลย ถึงแม้จะต้องตั้งราคาสูงขึ้นมาหน่อยก็ตาม ซึ่งกลยุทธ์นี้เองที่สร้างความภักดีต่อแบรนด์ให้กับ P&G มาอย่างยาวนาน ในขณะที่ P&G ชูเรื่องประสิทธิภาพเป็นหลัก พอหันมาดูฝั่ง Unilever นะครับ เขาจะเดินคนละเกมกันเลย Unilever เนี่ยจะเน้นสร้างความแข็งแกร่งด้วยพอร์ตสินค้าที่มันหลากหลายมากๆ ครอบคลุมไปทั่วโลก แล้วก็มีจุดยืนที่ชัดเจนสุดๆ ในเรื่องความยั่งยืน ซึ่งต้องบอกว่ามันโดนใจผู้บริโภคยุคใหม่มากๆเลยครับ และกลยุทธ์ที่ต่างกันสุดขั้วแบบนี้ มันส่งผลต่อตัวเลขทางการเงินยังไงบ้าง เอาละครับ ได้เวลาถอดหมวกของคนทำบ้านออกก่อน แล้วมาสวมหมวกของนักลงทุนกันบ้าง เราจะมาดูกันครับว่าความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มันถูกเปลี่ยนเป็นผลตอบแทนในตลาดหุ้นได้อย่างไร ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมารู้จักคำว่า economic moats กันก่อน คำนี้สำคัญมากสำหรับนักลงทุน พูดง่ายๆ มันก็เหมือนกับคูน้ำรอบปราสาทนั่นแหละครับ ที่คอยปกป้องธุรกิจจากคู่แข่งทำให้รักษากำไรไว้ได้ในระยะยาว เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่า ทั้งคู่เนี่ยมีปราการที่แข็งแกร่งมากๆเลย แต่สร้างมาจากคนละวิธีกัน P&G เขาจะทุ่มเงินมหาศาลไปกับการวิจัยและพัฒนาหรือ R&D เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ให้แบรนด์แข็งแกร่งอยู่เสมอ ส่วน Unilever จะใช้จุดแข็งเรื่องเครือข่ายการจัดจำหน่ายที่เจาะไปถึง 190 ประเทศทั่วโลก เป็นปราการสำคัญ และตัวเลขมันก็สะท้อนกลยุทธ์ของทั้งสองบริษัทได้ชัดเจนมากครับ ฝั่ง P&G ที่เน้นสินค้าพรีเมียมและประสิทธิภาพสูงเนี่ยนะฮะเขาสามารถทำกำไรสุทธิได้สูงถึงราวๆ18%เลยทีเดียว ทีนี้พอตัดภาพมาที่ Unilever ซึ่งมีสินค้าที่หลากหลายกว่ามาก รวมถึงกลุ่มอาหารและก็ไอศครีมที่ปกติแล้วจะมีอัตรากำไรที่ต่ำกว่า กำไรสุทธิของเขาก็จะอยู่ที่ประมาณ 10.5%ครับ และแน่นอนครับว่าพอทำกำไรได้ดีกว่า มันก็ส่งผลไปถึงการเติบโตด้วย ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า P&G สามารถสร้างการเติบโตของรายได้ที่แข็งแกร่งกว่า ซึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าพลังของแบรนด์หลักๆ ของเขายังคงทำผลงานได้ดีอย่างสม่ำเสมอจริง ๆ เอาละครับ มาถึงช่วงไฮไลท์กันแล้ว เราจะมาเจาะลึกการเปรียบเทียบกันแบบหมัดต่อหมัด โดยเอาทั้งมุมมองของคนใช้ของในบ้าน และมุมมองของนักลงทุนมารวมกันเลย ตารางนี้สรุปทุกอย่างไว้ชัดเจนมากครับ ลองดูที่พลังของแบรนด์นะครับ จะเห็นว่า P&G นี่เขาเป็นเจ้าถิ่นในอเมริกาเหนือ แต่ถ้าเป็นตลาดเกิดใหม่นี่ต้องยกให้ Unilever เขาเลย ส่วนแนวโน้มการเติบโต P&G จะนิ่งกว่า มีเสถียรภาพมากกว่า ในขณะที่ Unilever มีโอกาสโตสูง แต่ก็จะเหวี่ยงกว่า และจุดที่น่าสนใจมากๆ คือความเสี่ยงหลับครับ P&G ต้องเจอกับความท้าทายเรื่องตลาดที่มันอิ่มตัวแล้ว ส่วน Unilever ต้องไปรับมือกับความผันผวนของราคาวัตถุดิบกับค่าเงินแทน มาถึงตรงนี้คำถามสำคัญที่ทุกคนอยากรู้ก็คือ แล้วสรุปจากข้อมูลทั้งหมดนี้ หุ้นตัวไหนล่ะที่น่าจะเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดกว่ากัน คือมันไม่มีคำตอบที่ถูกที่สุดนะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเป็นนักลงทุนสไตล์ไหนมากกว่า ถ้ากำลังมองหาหุ้นที่เป็นเหมือนเสาหลักของพอร์ต ที่มั่นคง ความผันผวนต่ำ P&G ก็ดูจะเป็นคำตอบที่ใช่เลย แต่ถ้าเป็นสายที่พร้อมรับความเสี่ยง ความผันผวน เพื่อแลกกับโอกาสเติบโตสูงๆ จากตลาดเกิดใหม่ Unilever ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ ถ้าให้ลองสรุปเป็นกลยุทธ์การลงทุนง่ายๆนะครับ ก็อาจจะเริ่มจากการวางรากฐานพอร์ตให้มั่นคงด้วย P&G ก่อน แล้วค่อยเติม Unilever เข้าไปนิดหน่อย อาจจะสัก 20%เพื่อเพิ่มโอกาสการเติบโตจากตลาดใหม่ๆ มันก็เหมือนเป็นการสร้างสมดุลระหว่างความมั่นคงกับโอกาสในการเติบโตนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วมันก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่ว่า ในโลกที่พฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาแบบนี้ ความได้เปรียบแบบไหนกันแน่ระหว่างความมั่นคงที่หยั่งรากลึกมานานของ P&G กับการขยายเครือข่ายไปทั่วโลกของ Unilever ที่จะพิสูจน์ว่ามีค่ามากกว่ากันในระยะยาว